สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือ 2 JK ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาดู Toyota Corolla Altis กันบ้างนะคะ รถคันนี้ปี 07 นะคะ ราคา 32,500 บาทนะคะ ขายตามสภาพนะคะ เครื่องเกียร์เขาบอกว่าวิ่งทางไกลได้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา แอร์เย็นนะคะ ภาษีปี 65 ขี่กันยาวๆค่ะ เป็นเครื่อง 3Z นะคะ 3ZZ ภายในค่ะ กระจกไฟฟ้านะคะ ขึ้นลงได้ทั้ง 4 บานค่ะ การใช้งานปกติ เป็นเบาะหนังนะคะ มีขาดบ้างอะไรบ้าง อยากให้สวยก็ต้องบิ้วเอาใหม่นิดนึงอะค่ะ ขายตามสภาพ รถรุ่นนี้ปีนี้นะคะ ราคาสำหรับ 32,500 นี่ บอกได้เลยค่ะว่าเป็นอดีตแท็กซี่แน่นอน แต่เล่มเขาโอนได้นะคะ เป็นเล่มบุคคลเรียบร้อย ถ้าใครสนใจติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ หรือสนใจดูรถได้ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เจ้าของได้โดยตรงเลยค่ะ เบอร์โทรเราใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วนะคะ สนใจสอบถามได้เลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ